เมื่อก่อนที่รู้สึกกับวัดธรรมกายไม่ดีส่วนหนึ่งมาจากการที่เราได้ยินจากคนอื่นแล้วทำให้เราเข้าใจว่าวัดเนี้ยไม่ดีแต่ถามว่าไม่ดียังไงไม่รู้ไม่เคยได้ไปศึกษาหรือไม่เคยมาวัดเลยแต่ก็ไม่ชอบไปกับเขาด้วย เพื่อนร่วมธุรกิจชวนไปวัดพี่ก็มาพอมาปุ๊บสิ่งที่เห็นคนเยอะมากเป็นงานใหญ่ที่ไม่ชอบเลยก็คือโอ้ยทำไมคนก็เยอะร้อนก็ร้อนนานมากกว่าจะเสร็จพิธีวันหลังชวนอีกนะจะไม่มาแล้ว หลังจากนั้นสามีอยากจะหาที่ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิเพื่อนก็ชวนไปพนาวัดครั้งนั้นสามีไม่ได้ไปด้วยแต่พี่อีทได้ไปเป็นแบบเหมือนสไตล์รีสอร์ทสวยๆอากาศดีๆแล้วพอนั่งสมาธิไปก็ดีขึ้นรู้สึกเออดีเนาะนั่งสมาธิแล้วก็ที่นู่นสบายทุกอย่างแต่พอวันที่สี่จะมีคลิปวิดีโอขึ้นมาอ้าวนี่วัดธรรมกายเหรอเนี่ย จริงๆเลยที่ได้ขึ้นไปแล้วลงมาสิ่งที่ได้ก็คือได้เป้าหมายชีวิตว่าเกิดมาทำไมไม่เคยมีคำถามนี้กับตัวเองเลยเกิดมานึกว่าทำงานเลี้ยงลูกแล้วก็ตายไปพระที่เทศบอกว่าเกิดมาเพื่อที่จะสะสมบุญสร้างบารมีก็ได้คำนี้จึงทำให้เราอะดำเนินชีวิตทุกวันนี้เพื่อสะสมบุญสร้างบารมีอย่างมีเป้าหมาย นิสัยพี่ก่อนที่จะเข้าวัดก็เป็นคนที่เรียกว่าเอาแต่ใจตัวเองอยากได้อะไรก็ต้องได้ไม่เคยที่ว่าจะเห็นอกเห็นใจใครแต่พอหลังจากเข้าวัดแล้วนิสัยดีขึ้นแล้วก็ได้เข้าใจว่าอ๋อการอยู่ด้วยกันต้องเอาใจใส่กันก็ทำให้อยู่ด้วยกันอย่างผาสุกได้ เป็นคนทำใจไม่ได้ที่ใส่เสื้อซ้ำ <laughs> มันเหมือนต้องถ่ายรูปโทรเอาชุดนี้เคยลงแล้วโอ๊ยไม่ได้ต้องเปลี่ยนก็หมดเงินไปกับพวกนี้เยอะซื้อเสื้อผ้าสัปดาห์ละสองครั้งเดือนหนึ่งก็หมื่นห้าเสื้อผ้าพี่จะเต็มตู้มากเลยแต่พอมาเข้าวัดสอนเกี่ยวกับเรื่องความดีสากลการจัดระเบียบโอ้โหพี่ก็ต้องเอาเสื้อผ้าที่เราแบบไม่ค่อยได้ใส่เอาไปวางกองออกมาเอาเท่าที่จำเป็นต้องใช้ไว้ในตู้กองมาที่พื้นเนี่ยบวกไปเลยชุดละพันห้าโอ้โหเป็นแสนได้มั้งนะ <laughs> รู้สึกว่าเราเสียเงินไปกับสิ่งนี้มันไม่เกิดประโยชน์เลยอ่ะก็เลยทำให้เข้าใจว่าจริงๆแล้วอ่ะเราใช้สิ่งที่จำเป็นต้องใช้แค่นี้ก็พอแล้วก็ใส่ชุดซ้ำเป็นด้วย ก่อนเข้าวัดทำธุรกิจถ้าอยากสำเร็จก็อยากจะได้แต่ยอดแล้วก็รู้สึกว่าทำไปทำมาพอไม่ได้ดั่งใจอ่ะก็จะเครียดยิ่งเครียดก็ยิ่งไม่ได้ยอดแล้วพอมาเข้าวัดหลวงพ่อธัมมชโยสอนว่าใจใสใจสบายทำอะไรก็สำเร็จก็เลยแบบโอ๊ะไม่คิดดีกว่าไปอาบน้ำมานั่งสมาธิหรือฟังธรรมพอใจสบายสบายเฮ้ยบางทีเนาะเขาก็โทรมาสั่งเองเออง่ายดีไม่ต้องไปลำบากในการที่จะไป present อะไรเลยอืมจริงๆนะมีอย่างนี้หลายครั้งแล้ว ยุคโควิดเนี่ยนะคะธุรกิจอื่นก็จะซบเซาหมดเลยธุรกิจหลังคาเมื่อก่อนเนี้ยขาย shingle มีคู่ค้าเยอะก็ทำให้ยอดตกลงมาเราไปนั่งสมาธิอธิษฐานได้ใจใสใจสบายก็เลยทำให้มียอดโปรเจกต์ขึ้นมาเป็นหลังคาทองแดงได้โปรเจกต์ใหญ่ขึ้นมาเลยรวมแล้วก็เป็นร้อยล้านมั่นใจค่ะว่ามาจากบุญ ชอบวัดเราสะอาดเป็นระเบียบแม้คนเยอะแต่ก็ไม่ยุ่งเหยิงแล้วก็นั่งสมาธิกันเนี่ยเงียบกิ๊บเลยอ่ะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะวัดนี้เขาฝึกคนได้ยังไงนะฝึกให้แบบว่ามีระเบียบได้ขนาดนี้อ่ะไม่ธรรมดาเลยค่ะประทับใจมากๆเลยค่ะ